BYD เขย่าตลาด เอส ยู วี ไฟฟ้า ส่ง Denza เอ็น เจ็ด ท้าชน Tesla Model Y สวัสดีครับ พบกับ M Report วงในอุตสาหกรรม คลิปนี้ผมยังเกาะติดกระแสของรถยนต์ไฟฟ้าที่ยังร้อนแรงต่อเนื่อง ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้ค่ายรถจีน BYD ได้เปิดตัว Denza เอ็น เจ็ด Crossover เอส ยู วี สำหรับรถหรูมาท้าชน Tesla ด้วยฟีเจอร์และราคาที่สู้กับ Model Y ก่อนอื่นครับ ผมอยากจะรบกวนทุกท่าน กดแชร์ กดไลค์ และกด Subscribe ให้กับ M Report วงในอุตสาหกรรมด้วยนะครับ ติดตามชมไปพร้อมกันได้เลยครับ BYD รถ อี วี แบรนด์จีนที่โตก้าวกระโดดจนแซงหน้า Tesla สำเร็จในปีที่แล้ว และกลายเป็นผู้ผลิต อี วี รายใหญ่ที่สุดของโลก แต่หากเอ่ยถึง Denza ผมเชื่อได้เลยว่าหลายคนน่าจะยังไม่รู้จัก Denza แบรนด์ลูกของ BYD ที่ถูกวางไว้เป็น Luxury อี วี โดยเปิดตัวรุ่นแรกในชื่อ ดี เก้า รถตู้ไฟฟ้าสุดหรูที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก ปัจจุบัน ดี เก้า มีขายในไทย และมีแผนทำตลาดในฮ่องกง มาเก๊า และยุโรป สำหรับ เอ็น เจ็ด เป็น Luxury อี วี รุ่นที่สองของ Denza มาในรูปแบบ Crossover เอส ยู วี Fastback Coupe สไตล์โฉบเฉี่ยวทันสมัย ซึ่งงานเปิดตัว Denza เอ็น เจ็ด ได้จัดขึ้นในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ปักกิ่ง และมีการ live stream บนเวยโบ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มคล้าย Twitter สร้างสถิติใหม่ด้วยยอดผู้เข้าชมเกือบ สอง ล้านครั้ง Denza เอ็น เจ็ด ชูจุดเด่นในการวิ่งได้ไกลถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ทันสมัยหลายอย่างเช่น การควบคุมตัวรถอัจฉริยะ ระบบจอดรถด้วยตนเอง เซ็นเซอร์ LiDAR ที่สำคัญ เอ็น เจ็ด ยังมอบประสบการณ์ในการฟังเพลงในรถด้วยระบบเสียงที่ทันสมัยของ Devialet ที่ช่วยเก็บทุกรายละเอียดเสียงเหมือนนั่งฟังเพลงกลางสตูดิโอ ราคาเปิดตัวในจีนรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนหนึ่งพันแปดร้อย หยวน หรือประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท และสำหรับคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ Mendix Low Code แพลตฟอร์มพัฒนาแอปพลิเคชันจากทาง ไอ เอส ไอ ดี สำหรับผู้ใช้งานทุกระดับเพื่อก้าวสู่ Digital Transformation ในครั้งถัดไป ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ช่อง M Report Channel วงในอุตสาหกรรม เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ